มวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคู่ที่หนึ่งพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์วันพิชิต ศรีกระนวนยิมมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาเป็นมวยฝีมือดีครบเครื่องแข้งขวาออกได้หนักหน่วงรุนแรงคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยมองว่าหลากหลาย กว่าสมองมวยดูดี จะชนะเอกชัย สจ.เล็กเมืองนนท์มวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือพอได้เตะขวาได้ดีเป็นมวยประเภทเปิดเกมเดินหน้าท้าชนตลอดบู๊ดุดันเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง เดินเข้าหาคู่ชกน่าจะโดนดักจังหวะสองก่อนอาวุธมวยมีน้อยกว่าการยืนระยะมีดี คู่ที่สองพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสาม ปอนด์แทนชัย สันติอุบลมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวารูปร่างเตี้ยสั้นฝีมือดีครบเครื่องหมัดขวาเตะขวาออกได้ดีคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายแต่การยืนระยะบทเบียดกันไปมองว่าเป็นรองเสียเปรียบรูปร่างด้วย จะแพ้เพชรเอก ป.ฉลาดมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวกว่าฝีมือดีครบเครื่องเตะขวาได้รวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายตัวใหญ่กว่าเสีย ดอสีกันไป ดูดีกว่า